บัดนี้ไปโรงพยาบาลอีกเอาอีนั่นไปโรงพยาบาลไปถามเราเอ๊ะ
ดูสิทำอะไร
จะไม่คือว่าหลอดกับหมอคนเล่าคนกันหมอระบือเนาะ
ตุลาจ๋า
กระบี่นะ
น้องตุลาหนูทำอะไรดู
หมอเขาไม่ได้ว่ามันว่า
เขาจะเอาหญ้า
เขารักษาเลย
<laughs> ดูเอาตีน
เออแค่โคตร
มากระทืบหญ้านะคะแล้วเอางว
มันจริงบ่ฮ้อนมันจริงบ่
งเกี่ยวหญ้าขึ้นมาแล้วเอาตีนเอาเท้าอะค่ะดึงไว้
ไอ้คือคนหนึ่งตัวยับไปใส่มันก็ฮ้อนคือกันตัว
<laughs> ดู
ฮ้อน
ความน่ารักของเขาโอ้คุณแม่กินอะไรให้โอ้
โอ้ฮ้อนจน
กินหญ้ายังไงเอามาอยู่ข้างหลังลูกด้วย
นอนลง ขามันเท่าแดง ลมมาดวงมันขาแข็งๆแล้ว
หล่นเต็มหลังลูกด้วย
เฮ้ยยังร่มมันจะแข็ง ก็เด็กน้อยนั่นละ
ออกมาอยู่ปุ่นมันแม่มันก็ดึกเฮ็ดให้มันล่มล่มมันก็ลุก
เออเฮ็ดให้แข็งแรง
ออกมาแล้วว่าจะได้ ที่แดงออกมาแล้วเขาอยู่น้ำกันเลยเนี่ยสามตัวเขาใช่ ไม่ได้บ่ปล่อยออกมาอยู่น้ำกันนั่นแหละ
โอ้
ตอนออกผมมีคนมันก็อยู่น้ำกันสามตัว
โอ้มันอยู่นำกัน
มันเลี้ยงลูกหมาอยู่บ่ได้เฝ้าคือลงมาบัด
เออ
ต้องไปเผามันดอกกันอยู่เขาเห็นแค่แรกแล้ว
ดูเขาก็เล่นนะคะ
เผาบ่ออกดอกถ้าเผานั่น
เขาหยอกกับแม่เขาแม่ก็ลากย่าไปลูกก็จะไปเล่น
ถ้า
ไปเบิ่งนมแหม
นะคะ
อันนี้ออกเร็ว
แดงกระดอก
โอ้ยนมก็ใหญ่
เอ้ย
ช้างน่าจะน้ำนมเยอะมากนะคะน่าจะเลี้ยงลูกได้ดีมากเลยแหละก็เขาเลี้ยงได้ดีมากเลยแหละเพราะว่า
ไปกองอย่างแล้วกัน ถ้าพ้นตกมา
น้อง พี่สาวเขามีนาเขาก็อ้วนตุปุมากเลยค่ะ
หมู่นี่พอดีมาดอกเกิด ตกเต็นพ่อได้ยืนเขาหน้า
แม่ที่ดีตัวกับแม่ลูกดกตัวเนี้ยเบิ่งหุ่น
มันบ่ต้นไม้ใหญ่นะ
เออจ้างอยู่ต้นสูงบ่แม่นน้อยๆโตดอก
อากอดแล้วลายสัตว์
วิ่งแล้วอยากวิ่งแล้ว อยากวิ่งแล้ว
โอ้ยตุลาตุเลงน้ำผัวกระเด็นอีนางอึมอยู่เงิน้
อยากวิ่งแล
เอาแล้วว่า
ว
หวายแล่นแล้วขาแข็งแล้วนั่น ง่ายๆเดี๋ยวปาฏิถ้าเบิ่งไปที่อยู่ที่ทำนี่จะปลูกขาเดี๋ยว
มันจะได้นึ่งแท้เลยว่ะเขาว่าอีนางอึม มันนึ่งอีหลี
ที่หาเดือนก็ปลูกมาเลย
เออ
หมู่บ้าน
ย่านออกอยู่ภูเก็ตจนว่ามันกัปตันมาเนาะว่า
ค่ะเนี่ยมื้ออื่นมื้อฮื้อพายุเข้าฝนตกก็ต้องอยู่แบบนี้เลยแม่นบ่นี่
กางเต็นท์เนี่ย
กางเต็นท์ให้บ่
เต็นท์มันเขาผมเนี่ย
เออเต้นกลาง
เดี๋ยวย่าจะหาเต็นท์มากางตรงนี้นะคะให้น้องเขาได้หลบฝนนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของหลวงใช่ไหม
แต่มันได้นอนแน่น่ะ ห่วยคือเรียน
แม่นสาธารณะ
แข่งเดี๋ยว
สาธารณะ
อืม
ก็เอิ้น
สาธารณะ
ป่าช้าเก่า
ถ้าภาษาอีสานมันเป็นป่าช้าค่ะตอนนี้ป่าช้าเก่านะคะมาอยู่ที่ป่าช้าเก่านะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะกางเต็นท์นะคะ
เมื่อก่อนช้างเราก็ผูกเคยผูกตรงนี้กัน
ใช่ไหม
อืม
พวกคำแสนก็เคยปลูกที่นี่ใช่ไหมคำแสนจันเพ็ญแต่ก่อนก็เคยปลูกที่นี่นะคะ
ปลูกวัดแล้วบ้านน้ำมันเท่ากับเต็มเลย
ตั้งแต่บุญจุมกับเอกก็มาลามตัวนี้ละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พายุจะเข้าอีกนะคะเดี๋ยวจะเอาเต็นท์มากางให้น้อง
เอาแต่ก่อน
อีตัวมันเหลือให้น้ำเนาะ
คุณย่า พี่เล็ก
เขาก็เอาเลียดมันไปตรวจ
กางเต็นท์ให้
ไวรัสนั่นมันสิหายบ่เขาก็เอาเลียดไปตรวจ
น้องจะได้ไม่โดนฝนนะคะเพิ่งออกใหม่ๆ
บ่มันมีแต่ตัวแต่เวลา
เขาตัวบ่ตกกันที่แม่มันตกอัน
มีตัว
ดูสิ
มันคือ
ดูความน่ารักของเขา <laughs>
มันใหญ่แล้วคนเราพูดมาท่านมัน
มันเหยียบเหล็ก
หายไปเองหรอ
มันไม่โดนนี่ตกบ่ต้องไปตกกับไว้รัดไว้หยังก็จะได้มาเลยเฝ้าโทรหาเฮา
บอกไปแต่เด็กหุ่นแม่ยังไม่
ไปสิ เล่นอย่างสนุกเลย น่ะน่ะ <laughs> โอ้ย
ต้องสิญาติยาแม่ตัวนี้
อยากตีดากเด้ คุณนะคุณนะ ความน่ารักความทะเล่นของเขานะคะ
มันบ่สบายแม่ว่า
ตัวเล็กเอ้ย
แข้ง
ว่า
ดูเจ้ามีนา
โอ้ยก็จะปล่อยเลี้ยงได้แต่บ่มี
เจ้ามีนาหันตูดให้กล้องอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
ที่แล้วทำผลดี
มันนอนเต็มเลยพะนามันนอนทับไปเลย
อีมีน่ามานอนทับไปหาทับไป
เจ้ามีนากับเจ้าตุลา นั่น เฮ้ย เมื่อยเตลูก เมื่อยเต
อีนั่งนี่แต่เขาตู้อีนั่งนี่แหม
เมื่อยบ่นั่น เมื่อยบ่นั่น
มีหน้ามึงหลักอะสิ มีหน้าหลักสิ มีหน้าประกอบอยู่วานวานว่ามันนอนเต็งไว้
จ๊ะเอ๋ มาแล้ว มาแล้ว
มีน่าอันบ่ให้เพิ่นมันลุกขึ้นไป
หูงามเนาะ
ทางเขามาเลยนะ มันลิ มันดินมันลม
เทิงลุงหวนเทิงกับพ่อใหญ่เข็ม
แต่มันแห้ง
หูสวย
ทางมันแห้งแล้ว มันของง่ายอยู่นี่
เข็ม
ล่ะ
นั่นเด้อ บักหุ่งเครื่องตำมาให้แล้วนั่น ตำส้มกินเลยกลางเว็นนั่น
เป็นตาแล่นดีเนาะ แข็งแรง
มีอะไรว่ามันก็ย่างไปทั่ว
เออ
น้ำท่วมสร้างว่าเข็นสร้างกลับคืนว่ะ
ผู้ใด
แจ็ค
แจ็คลอยบังนะ
ไปท่วมอยู่ไส
มันเอาไปวัดตลาดเด้ น้ำท่วมอยู่ฝั่งมุ่น
สร้างย่อย เศร้าย่อยแล้วว่าของใหญ่
บ่ พันเศร้าย่อยเด้
ไปฮอดก็ไปย่างปุ๊บลง นั่งปุ๊บลงรถเนาะ
มาอยู่แล้วน้ำมัน
เขาเล่นนะคะ เขาเล่น ทั้งเล่นทั้งออกกำลังกาย
ค่อยลามนี่อยู่
เอาเตาเฟียง เอาเฟียงมาให้กิน
น้องแข็งแรง น้องแข็งแรงดี ออกกำลังกายยามเที่ยงนะคะ เนี่ย ทำอะไรนะ น่ะ ทำอะไรนะ <laughs> ทำอะไรนะ ทำอะไรนะ
จะพูดตัก พอดีเบาโลมากพอดี โอ้โห พอดีเลย เอาดิ
คันแล้วน่ะ คันแล้ว หนูทำอะไรนะ
ขับรถ ขับรถบ่ รถพ่วงเขา
เออ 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 โอ้ย อีหล่า ว่าทางตาลูกเด้อลูก ค่อยๆ กิน ค่อยๆ กิน
สมตัวท็อปเพิ่นนั่นแหล้ว
โอ้ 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 อยากเล่น เพิ่นอยากเล่น
โอ้ย มันจมเนาะ ดินมันดูด มันดูดลง จมหนา
เพิ่นอยากเล่น เพิ่นอยากเล่นนะ เล่นเมื่อยแล้วนั่นก็สิไปหานมนะ สาวหานมแล้ว
เอารถ
เอารถมาดึง
รถพยาฆาตแล้ว
หานมแล้ว หานมแล้ว นมอยู่ไหน นมอยู่ไหน นมอยู่ไหนคะ
จะเบ้าค่าเกตเหมือนเดือนหนทางให้แน่ เพราะว่าจะเวลาบุญให้เขา
นมอยู่ไหนคะ
แม่น มันบ่มีหม่องจอดเด้สัตว์
มันบ่มีหม่องจอด เพิ่นเตรียมเอา ก็สิให้ดอก อยากจะมาซอยบุญไปเพิ่นบ่มีหม่องจอด
โอ้ย เขิน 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 เขินอะไร เขินหรือคันนั่น หนูเขินหรือหนูคัน
เฮ็ดอัน
ลูกสาว ลูกสาวพี่เล็ก
ที่อันเฮ็ดให้มันอยู่ได้
เออมีเสียงด้วย มีเสียงด้วย <laughs> คุณแม่ก็กินหญ้าสบายใจชุ่มเลยนะคะ ลูกก็เล่นนะคะ คันตาบ่นะ คันตาบ่ หนูคันตาบ่ลูก
เรื่องไปจังแม่
หุ่นเนี่ยหุ่นคล้ายๆกันกับครอบครัวกับช้างครอบครัวเลยนะคะ คล้ายๆอ่ะคุณป้าจันเป็นคุณป้าไอ้คุณยายคำเสนนะคะ
จ้องไว้ให้หลาย
มันจะของอะไรจะได้ตีบ่ติดดอก
เที่ยใหญ่ๆ
โอ้มันเสื้อดูพุ่น เสื้อมันจะยาย้อยน้อยย้อนเนาะไม่น่าตา
ดูสิดูสิทำอะไรนั่น
เรื่องแล้วเรื่องกันเรื่องแล้ว
ทำไปแล้ว
อุ้ยดูช้างน้อยเนี่ยดูไม่เบื่อนะคะ ดูความเอ็นดูของเขานะคะ แต่ละครั้งแต่ละวินาทีที่เขาเล่นเนี่ยค่ะ
อายุมีกูมาอยู่นี่ลาบหลายเลย
เขาเล่นในความน่ารักของเขานะคะ ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย น่ารักน่าชังมากเลยค่ะ
มีตัวหมอแล้ว
เตรียมตัวหมอเลย
นะคะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ไม่ร้อนนะคะ แต่พรุ่งนี้สิฝนจะตกพายุจะเข้า แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เล็กจะเอาเต็นท์มากางแล้วกางให้น้องได้เข้าร่ม
ไปลำยังพูด
ตัวขี่มาแม่นั่นพูดนี่เขาพูด
น้ำมันถั่ว
ดูมีนา ทั้งกินทั้งขี่โอ้ย อันนี้ก็ความน่ารักของเขาก็เยอะนะคะเนี่ย <laughs> ตุปุความอ้วนความอะไร เอออึด้วย โอ้ย อร่อยไหมลูก ยากินจะเกลี้ยงแล้วค่ะนะคะ กินทั้งลำทั้งอะไรเลยค่ะ
แน่เจ้าแน่
เขากินเกลี้ยงเลยนะคะ
ไม่ได้กินยาสูบก็สูบไม่นั่นน่ะเตะเออ
กลับมาหาตุลาสาวน้อยผู้น่ารักของเรา
ไอ้นอนแน่เราตึกตาเขาเข้าแดงแล้ว
จะล้ม
นอนอยู่
ประโยชน์เขาขายหน่องมันเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
จักหมื่นว่าบ่หู
ตาเพิ่นว่า
น้องอยู่ไสน้องสั่ง
40,000
อยู่บ้าน
เอ้ย
มันจะเอาอัน
มันตลาดต้องก็เดียวดี
ตาจะมีว่าสิมาบึง
มันตลาดก็ซื้อไปกันขายน้ำข้าวเลย
ย่าเอาไว้บ้านเจ้
เอ๊ะไปหาแบงยังขายไปชุดเลย
เอาขายไปเลย
อ๋อจะไปแบ่งเลย
น้องช้างลกช้างนะคะลกช้างที่
ไปหยอกคอ
<laughs> ลูกช้างนะคะที่ออกทีหลังตัวเล็กนะคะ คุณย่าเอาไปย่างไว้นะคะ เพราะว่าเป็นของขลังชนิดหนึ่งนะคะ แบบสรรพคุณเขามีเอาไว้อะไรทำยาก็ได้นะคะ เอาไว้เก็บรักษาก็ได้นะคะ
โอ้โตเห็นแห้ง
นะคะ คนที่เขาเล่นแบบว่า สะสมของช้างเนี่ยค่ะ เขาจะรู้ดีนะคะ
โดนเดี๋ยว 200
รกช้างคุณย่าเอาไปย่างไว้นะคะ เก็บไว้ที่บ้าน
บ่ได้หมดซื่อ
ยกรถบัตราเขาเอาเบิดเลยบัตรา
อันนี้ 40,000 พอได้
ฮะแม่ รกช้างเพิ่นเอาไว้ให้หยังเนี่ย อธิบายให้ FC เพิ่นฟังแหน่เกาะ
โอ้
อุ๊ย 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 อุ๊ย
เดี๋ยวไปดูความน่ารักของเขาก่อน
ไม่หนีเลย
เป็นอะไรเนี่ย
มันแห้ง อย่าไปหยอกมันนะ
ไปหยอกมันล่ะ
อย่าไปหยอก
สิยาม
มันสิยาม
อุ๊ย
ออกมา ออกมาแม่มา
เออ มันเอาอีหลี มันสิยาม
มันสิยาม มันสิยามมา อย่าไปจังซั่น
อย่านิสัยได้พ่อนะลูก อย่าได้พ่อโชคนะ
มันสินิสัยเหมือนพ่อไม่ได้นะ
มันเป็นเก่าแต่น้องหมู่บ้าน
กำลังเห่าเนาะ โชว์พลังด้วย โอ้ย นอนทั้งนี้จะว่าได้แห้งเลย
นิสัยพ่อน่ะได้นี่
อ่ะแม่ อธิบายเรื่องรกช้างให้ฟังหน่อย
อธิบาย FC เพิ่นฟัง
โอ้ย บ่ฮู้สิเว้า
สรรพคุณรกช้างน่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ รกช้างมันเป็นยาก็ได้จ้ะ ที่เป็นยาแก้หอบ คนเป็นหอบ เป็นกระยื้อสมัยแต่ก่อนน่ะ
ค่ะ แม่อธิบายแค่ว่าของขลังคืออีหยังที่แบบว่าใส่
อ๋อ เป็นมหานิยม
เออ
เป็นเอาใส่กระเป๋าเงิน เพิ่นว่าเงินทองสิบ่รั่วบ่ไหล พอหมดก็บ่หมด พออันบ่วิดบ่วาง เงินในกระเป๋าแบบสิมาแบบบ่ฮู้สึกโต เป็นมหานิยม
เป็นยา เป็นมหานิยม
เป็นยา เป็นมหานิยม
แล้วก็ใส่หยังได้อีกเนี่ยแม่ มีอีกบ่
แก้หืดแก้
กันผีปอบผีเป่าได้
อ๋อ จ้ะ สรรพคุณคล้ายๆหางช้างแล้วเนาะ
แม่น ใส่เอาไปติดโตใส่กระเป๋าไปบ่
จ้ะ
มันเป็นสิริมงคลนำ
จ้ะ
กันปอบกันเป่าได้อีก
ของเฮาก็เบิดแล้วเนาะ ของพี่เนเปีย
หมดแล้ว
เออ จ้ะ เดี๋ยวจะให้น้องพักผ่อน เดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะเข้ามาหาน้องใหม่นะคะ ค่ะ ก็ฝาก FC ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจ
รักษาวัณโรคได้ วัณโรคก็ได้
ให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องด้วยนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ยาคือหมดโดนแล้ว โดนแล้ว เพิ่นก็